สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อไพ่บอกอะไรกับคุณนะครับไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกนะ เรามาดูกัน ใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่ง ไพ่บอกอะไร ไพ่บอกว่า สองดาบครับ คือเรื่องของการตัดสินใจ ไพ่บอกว่า อันนี้คือข้อความจากไพ่ทาโร่นะ บางทีมันก็ยากในการตัดสินใจ ใช่ไหม บางทีมันก็ยาก บางทีมันก็ยากในการตัดสินใจ ใช่ใช่ บางครั้งเราก็เจอสภาวะปัญหาที่ตัดสินใจไม่ถูก ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ หรือบางครั้งเราเลือกที่จะปิดตัวเอง บล็อกไปเลย เพราะเราตัดสินใจจะไปต่อก็ไม่ได้ หรือจะรับไว้ก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง บล็อกไว้ก่อน ปิดกั้นไว้ก่อน ปิดตัวเรานะ เราบล็อกคนอื่นก่อน คนอื่นอย่าเพิ่งมารู้มาเห็นเรื่องของเราเลย เรายังไม่พร้อมที่จะคุยกับใคร อย่างนี้ได้ไหม สองดาบลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ หรือบางสิ่งบางอย่างเราเลือกไม่ถูก หรือ เราไม่ได้จัดการอะไรเลย เพราะว่าเราไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ สนใจทำอะไร หรือบางอย่างเราแก้ไขอะไรไม่ได้ เราได้แต่ปิดตัวเอง ไพ่สองดาบมันลักษณะเป็นแบบนี้นะ เรามาดูว่าทำไม ถึงบอกเรื่องนี้กับคุณ ทำไมชาวราศีพิจิก ไพ่ทาโร่ถึงบอกสองดาบ ในสภาวะที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ เพราะว่า ชีวิตกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือถ้าตัดสินใจหรืออย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ตอนนี้ชีวิตกำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญ เลือกไม่ได้ ยังไม่ต้องเลือก เพราะว่าชีวิตกำลังก้าวสู่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ หรือบางคนบางท่านกำลังตัดสินใจ อย่างที่บอกบางทีมันก็ยากในการตัดสินใจใช่ไหมที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง พอตัดสินใจแล้วมันมีผลกระทบไง เรื่องที่บอกเนี่ย ส่งผลอย่างไรกับคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงส่งผลอย่างไร ส่งผลเป็น10ถ้วย 10ถ้วยคืออะไร เพื่อนที่ดี คนรักที่ดี ความพึงพอใจ มันจะส่งผลต่อเนี่ยสิ่งที่เราเลือก ความพึงพอใจ ส่งผลต่อครอบครัว ส่งผลต่อคนที่เรารัก ส่งผลต่อคนใกล้ชิด ในการเลือกของเราในการตัดสินใจ ของเราในครั้งนี้ ใบที่4คุณควรทำเช่นไร หนึ่งถ้วย ได้รับความสุขและคำอวยพรจากจักรวาล คุณควรทำเช่นไรรับไว้ รับโอกาสนี้ไว้ มีโอกาสมาแล้วนะในเรื่องของ ที่ต้องตัดสินใจ แต่การตัดสินใจขอให้รับโอกาสนั้นไว้หนึ่งถ้วย นะครับผมทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเรารับโอกาสนี้แล้ว แนวโน้มทิศทางอนาคตเป็นอย่างไร เราจะไม่เหงาอีกแล้ว ก้าวไม้ พยายามเท่าที่ทำได้ เราจะไม่ถูกทิ้ง เราจะไม่โดดเดี่ยวเราจะไม่อ้างว้าง เพราะฉะนั้น ราศีพิจิกถึงเวลาที่ต้องเลือก แล้วเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราต้องเลือกสิ่งที่เราต้องรับ มันคือสิ่งที่จะ ดีขึ้นในอนาคตสำหรับเรา บางทีเราอาจจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่เข้ามาเราถึงไม่เลือกไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลือกไปแล้วดีไหมเรายังไม่เห็นคุณค่ายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่เชื่อเถอะถ้าเลือกแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนครับ จบแล้วนะราศีพิจิกใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ